สวัสดีจ้า
เอ้ยเบาอันให้ตาวัน
ตอนนี้ก็มาเบิ่งผักอยู่สวนสวนหลานเด้อจ้าเด้ออยู่อัน
เบิ่งอยู่หันว่าคือมีเฮ็ด
อยู่ไรสเตทเทนอยู่ไรสเตทเทนเพลอเพลอ
งาบ
เออ นี่ผักผักงาบงาบมาแม่มาเก็บนี่ นี่
ข่าว
ผักขาวทองไอ้ไม้ปูเบิ่งเข้าไว้งับแล้วก็ลายแต่แท้ป๊าด
นี่ทำไมดอนนี่นี่แห้งคักดอนนี่นี่
อืม มาเด้อพูนพูนพูนเบิ่งแน่อันทางนี้เก็บเอาผักแล้วเฮ้อน่ะเต็มหยัดพูนพูนพูนอัน ได้พนักงานตัดผักขึ้นช่ายพอได้งับมาได้พูนพนักงานพนักงานไอ้ไหมพนักงานผู้หนึ่งก็ตัดพนักงานผู้หนึ่งก็เก็บ
หนึ่งกับโคตร
ผู้หนึ่งก็โหดเจ้าของสวนโหด มาแน่พี่ อันนี้อันนี้ผักแป้นผักแป้นหนังไข่ตัด ตัดแล้วมันสิเกิดมือมึงในห้องไม้ปูโอ้ยคักๆกระแทงับ
เก็บดอกเก็บดอกมันแล้วก็ตัด
อืมเก็บดอกมันแล้วก็ตัด อันนี้อันนี้ผักอีตูเด้อนี่เด้อผักอีตูเดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้คือผักอีตูมาเด้อมาเด็ดเอาไปแกงเส้นน้ำไม้มางับนาวันดูสินาวันอยู่เมืองอยู่เยอรมันผักเยอะแยะนะดูสิพริกน่ะพริกป้าไหมเยอะแยะเลยเห็นไหม สวนพริก
ผักอีตูผักอีตู
ผักอีตูมีผักอีตูด้วย
ถาม ถามก่อนจะไปตลาดกับอันอันเอ้ยงับยังดีทำน้ำหวานยังดีใบอีตูภาษาไทยเขาเรียกว่าใบแมงลักป้า มาไปหอดมีผักอีตูไม่ลง
อืม <laughs>
โอ้ยคนไทยคู่มือนี่พัฒนาเด้อ
อืมนี่
ใช่ไหมอีตานะเราก็เลยว่าออกแล้วละวะ
ใบ <laughs> มีใบโหระพาด้วย
โอ้ ยมันก็ว่าสัน
เออ
ออกแล้วเหรอ
ทักกับเจอออกแล้วละวะอีตา
นี่ นี่เบอร์โหระพางับมึงนะดูซินะวันนี่เห็นไหม นี่อันนี้ผักบุ้ง
อันคือคืออันไปอยู่กรุงเทพเมื่อเมื่อมีหูจักพักชะอมนั่นแหละ
อืม
เนาะบิจักอีระไหม
มันเป็นน่ะเด้อผักชะอม
อืม
เพลอผักชะอม
เพลอวันนี้ผักเพลอ
อันนี้พนักงานตัด พนักงานตัด
นี่คือพนักงานตัด
<laughs>
ใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม อันนี้พริกพริกพริกบางในมาเตี๋ยวงับมาเตี๋ยวไว้ไหมแล้วก็ลายแทะอุ้ยบางในนี่
ได้เลยงาบเขามาหาเจอเทือกับเพิ่นใส่เขาตัดเธออีก
<laughs>
คุ้มค่าเด้อเอื้อยเฮาเขามาหาแต่ละเทือบอกเขาตัดผักให้ได้เด้อเฮ้ยเฮานี่ยากก็ยากแท้นี่ <laughs> ได้ก็ได้เดี๋ยวแท้พักเพิ่นก็ได้
เป็นแต่เป็นแต่อยากมาอีกอะดิ
อืม
<laughs> ได้ก็ได้อีนี้นี่พักเพิ่นก็ดี
<laughs> นี่บางแน่
กินน้ำกับบ่ทัน
มีพริกด้วยนะคะพริกพริกก็เยอะแยะ นี่พริกพริก
หลายหลาย
นี่ แม่น้องโกมน้องละตีบางแน่สวนหลานปลูกคักขนาด
ผัก เนาะ
มีเบิดสุอย่าง
โอ้ยอันผักอันนี้ผักคมนี่ผักเป็นอะไรไหมเอ้ยนี่
อืมบางแน่มักพริกกระดกดก บางแน่บางแน่นี่นี่ พริก นี่คือพริก นี่นี่
โอ้ยหอมเอาไหม
นี่เห็นบ่ อันนี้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 นาสวน
หอม
อันนี้ก็ร้านเพิ่นสิปลูกเอ่อข้าวโพดแล้วก็มักอื้อ อันนี้ก็พริกบางแน่สวนพริกสวนพริก
เบิดเข้ามา
บรรยายพร้อม
เออ
อัน
ทำสวนปานอยู่เมืองไทยเอาโลด
มาโอกเข้ากระหลักไปกินแล้ว
สวนพริก อัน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  บางแน่มักเออของหลานปลูกอันรักกันเด้อพี่น้องเด้อเยอรมันก็รักคือกันรักเขารักมักอื้อของหลานไปกินหน่วยหนึ่ง
มีแม่นลาก มีแม่นลากเข้าคอไปกิน
เขาขอไปกิน เขาขอไปกินก็คือรักนั่นแหละเจ้าของบ่อยู่
ได้ ได้ปากได้ท้องแต่คนไทยนั่นที
ข่อยบ่อยากพี่
คอย
อืม
เออคอยพยายามที่
นี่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 เห็นบ่
กินไปแต่ซุ่มเจ้าตี
มักอื้อ มักอื้อมักอื้อพี่น้อง
ข่อยก็อยาก
อันนี้อันนี้ อันนี้อันใบเพราะว่าไหม
ภาษาไทยก็ห้องใบกะหวาน
ใบกะวานนี่นี่มึงเนี่ย
ล้อเบียร์ภาษาเยอรมัน
ล้อเบียร์ล้อเบียร์อันนี้ล้อเบียร์นะคะสูตรผมเนี่ย
เอาไปเมืองไทย
มึงเนี่ยพี่พี่ให้ตัดเอาเต็มที่น้องกลม
มันมีมันอย่างน้อยแล้วนี่ตัวเอ้ยบอกให้เอาไปได้หลายเดี๋ยวขึ้นไปนั่งเด็ดซอยกันเด็ดอยู่เหินมื้อแหลงนี่
อืม อืม อืมอืมโอเคสิเด็ดเสียตัดอีกอยู่
เอาไปอีจัดเอาไปอี
อันนี้คือพริกพริก พริกกำลังจะแดงเนาะไหมเนาะกำลังจะสุกเนาะ
อืมกำลังจะแดงว่า
แน่งามงามพี่พี่พี่เยอรมันมีอึดมาเตียวกินเด้อ ทางเพิ่นเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นได้ซื้อกินเด้อเนาะไหม
เออสมน้ำหน้า
เอออยู่อยู่ทางนี้เขาบ่ได้ซื้อเด้อเขาเฮ็ดกินเองเด้ออยู่นี่เด้อ
อืม
เขาบ่ได้ซื้อจักอย่างนะน้องเอาไหม
ปลูกเทีเดียวกินเบิดปี
เออปลูกปลูกเสียเดียวกินเบิดปีพี่
บ่ได้ง้อไผ
อืมบ่ได้ง้อไผ บ่
ไผเว้าว่าถือหูบ่เห็นแม่มันกินพุ่นเด้เพิ่น
เออแม่นไปว่าบ่ถึงหูไหวมันไหวมันกิน <laughs> ไปว่าถึงหูจังให้กิน
เว้าถึงหูเอาไปโลด
เออ
เอาไปโลด
อืมมึงแน่
อยากเอาเท่าไรเอาไปโลดจะเสียไหม
เอาไปโลด
ผักขมผักขมงับอันนี้ผักขมอันนี้คือผักบุ้งนะคะผักบุ้งก็มีนะคะดูสิคะ
ผักบุ้งไม่งามปีนี้
แต่ผักบุ้งปีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าแดด
มันมันหนาว ฝนตกหลายโพด
อ๋อฝนตกเยอะมันไม่มีแดดนะคะอัน
มันหนาว
อันนี้คือใบโหระพานะคะอันนี้คือใบโหระพา
ผักอีตูก็มี ไปเฮ้อเขาเฮ้อเขาเบิ่งอันผักแมวกับน้ำเต้าแมว
ตัดมันเบิดตัดแค่ครึ่งเดียวไม่ได้แค่ตัดเอ้ย
มันเป็นมอด บาดนี้
ถ้าบอก
นี
มืออื่น
บัดหน้าอั่นบัดมันเฮือนมาอีหลอบหลอบอันที่นะ
อืม
เดี๋ยวจะพาเข้า
บัดหลอบ
โอ้ย ตัดเหือนมืออื่นมานี่เอ้ยก็สิหอบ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 ไปชิม
อันนี้ อันนี้คือผัก ผักไซ อันนี้คือยอดมะระนะคะ
อีหลอบอีหลอบ
อันนี้คือยอดมะระแน่นองกลมมาเอาไปกินกับซอยจุเด้อนี่
นั่น
พูน
ได้ยินอยู่บนหลังใคร
ใหญ่ขนาดกินกินกับซอยจุแซ่บนี่ย่างแซ่บเลยน้องกลมเห็นบ่
ซอยจุเอาไปกินกับซอยจุ
นี่นี่งามงามพูนมึงแน่ป๊อดยอดมันก็ไปกินแซ่บคักนี่
โอ้ยกินกับซุปหน่อไม้เด้อ
อืม กำลัง
หยอดหยอดอัน
เออแม่นยอด
ตั้ง
ยอดมะระกินกับซุปหน่อไม้ก็อร่อยซอยจุก็แซ่บ
หน่อไม้สุดยอดกินกับซุปหน่อไม้นะ
นี่มักพริกเพื่อนพี่น้องหลายบ่เพิ่นมึงเนี่ย ตะไคร้ก็มีแล้วจ้ะเด้อตะไคร้ตะไคร้ดูสิคะตะไคร้ก็สวยสวยสวยเหมือนคนปลูกเลย
โอ้ยกำลังจะเบ้า
นี่สวยเหมือนคนปลูกเลย นี่ตะไคร้งามพี่น้อง
กำลังจะเบ้า
งามคือคนปลูก พุ่นมึงแน่พี่ป๊อดอ่อนซอนอ่อนซอน มึงแน่
กำลังเยอะเบ้า
อืมสอนเด้อไหมเอ้ย อันบัดนี้แล้วอันอันมามาผู้มันแตะนะมันเกิดขึ้นแล้วอันมันร่น